วันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนหรือว่าแอดมินปายนั่นเองครับ โดยจะให้เพื่อนอีกสองคนมาปลอมตัวเป็นผู้เล่นทางบ้านเพื่อมาโยนเกม มาดูกันว่าปายมันจะหัวร้อนแค่ไหน <laughs> คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden เติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี นอกจาก RoV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม แอดไลน์มาที่ แอท โกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบเยอะมาก แผนของเราก็คือ คืออะไรแล้ว
แต่ก็คือการเกรียน
ก็คือเราจะทำเป็นว่าจะทำคอนเทนต์สายโป๊กก็จะมีลิเลีย กิลเดอร์ เอลสุ แต่ทีนี้อาร์มอะแย่งเอลสุ
อืม
คือพออาร์มเข้าเกมปุ๊บอาร์มกดเอลสุแบบเร็วๆเลย
ใช่
แล้วก้าวก็เลยต้องเล่นลิเลีย บอสก็หยิบอาเลนมา ทีนี้ก็เหลือป่า กูก็เลยต้องจำใจเล่นป่า แล้วก็ทีนี้พอช่วงเวลสี่พอไป fight กันปุ๊บเราจะ fight ให้มันพัง fight พังเลย ใช่ แล้วเราก็จะทำเป็นเหมือนว่าโอ้ยไม่อัดคลิปแล้วคลิปเสีย เดี๋ยวค่อยอัดตาหน้าแล้วกัน แล้วพอหลังจากนี้แหละ พอไม่ได้อัดคลิปปุ๊บไปมันก็จะด่า
ระเบิด
<laughs> ด่ากราดมันจะหัวร้อน
ไอ้ใจ ด่า
เออเออโอเคโอเคโอเค
โอเค
ผมทองกูจริงไม่ค่อยมี
ไปไปโลม
ใครอยู่บ้าน มึงคิดถูกแล้วเชียวให้กูลมเก็บ
อะไร
<laughs>
อันนี้กล้าพูดเลยเลยมึงคิดถูกแล้วให้กูลม ต้องกดสุ่มไปเลยนี่มันห้าปกติ
อืม
อาร์มี่ศูนย์สามเอ้ยไออาร์มไออาร์ม
วางแผน เฮ้ย อ้าม
อืม ไออาร์มไอ้นี่
อาร์ม
ครบละ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อาร์มฟาร์มอะ
ให้
แต่ยังไง
มีกิลเดอร์ เอ้า
โอ้โหเอว
มี
เอา
อ้าว
อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบร้อย
โอเค
ร้อย
หยิบ
โหไอ้เหี้ยอันเลนแม่งเอาเอาหัวร้อนมา
ฮะอะไรหัวร้อน
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
แผ่นไหนวะเอ้ยเอาแล้วเชี่ยมึงมึง
เป็นไป
เฮ้ย
มาว่ะมาว่ะอะไรอะ
โอเคเก้าเก้าเก้าเราเจอผู้เล่นแบบ
เล่นอย่างเล่น อะไรวะเนี่ย
โคตรของดีแล้วเว้ย
อะไรอะ
แม่งสู้ซูมแล้วแล้วแม่งซูมแบบไอ้เหี้ยระยะโคตรเผาขนนะแต่
เออ จี ด
แต่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอเลนไปแล้วอเลนไปแล้วอเลนไปแล้วจังหวะนี้
ยิงไม่ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จังหวะนี้อันเล่น
ตอนนี้อเลนจะสวน โอ้โห สวนไม่ได้ เอาเอาป่ะเอาป่ะ
ร้อยแตก
ไหวป่ะไหวป่ะ
โอ้โอ้เฮ้ยมึงซูมให้โดนๆหน่อยดิขอร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาป่ะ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 โอ้โหฟิกเกอร์
โอ้โหเรียบร้อย้
โอ โดนดึง ชิบหายแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
มีมี skill มี skill ไหว
เฮ้ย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 ถอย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 
เออรอมาเออรอมาวิ่ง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 
เรียบร้อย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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
ถอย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  ถอยถอยถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วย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 เอลสุช่วยเอลสุ
ดู เอ้ยแล้วมึงจะยืนซูมต่อหน้าเขาทำไมมึงจะยืนซูมต่อโอ้ยกูตายกูตายอ้า
เอ้ยเออเล่าเออเล่าเออเล่า ช่วยด้วย เออ
เอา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 
เอาต่อเอาต่อเอาต่อ
โอ้โห
ตายเปล่าตายเปล่าโอ้ยโอ้ย
ยิงโดน เอลสูกูยิงมึงทุกนัดเลยว่ะเพื่อน
ซูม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 เออมาแล้ว
เฮ้ย
เออกูจะยิงโดนไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะยิงโดนกูจะ
ซูมโดนแล้ว โดนแล้ว
เย็ด
ยิงโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปอมตีปอมตีมังกรไหวเปล่า
โอ้ย
มังกรไหวเปล่า
ได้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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไป
อุ้ย
เกิน
เกินไป
เอ้ย เอ้ยมึงกูอยากให้มึงเห็นไอ้เหี้ยนัดก่อนหน้าหน้านี้ชิบหายไอ้สัส
<laughs> เป็นไงวะนั่นก่อนหน้านี้
โอ้โหไอ้เหี้ยซูมแม่งโคแล้วแม่งระยะเผาขนนะแม่งยิงไม่โดนนะไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วมันดูมึงดูมันดิแม่งซูมทั้งวันอ่ะเลือดเลือดน้อยก็ไม่กลับบ่อไอ้สัส ยิงไม่โดนด้วยไอ้เหี้ย
เออ
กลับบ่อเลยครับกูขอร้องเออ
เฮ้ย
เออ
แน่แน่แน่
เฮ้ย
พี่กลับบ้านเถอะไอ้เหี้ยมึงโดนมูหลาดทีเดียวตายเลยนะน่ะ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโดนตบเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยไปตัวนี้แหละได้หมดได้หมดได้หมด
เออล็อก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  ล็อกล็อกอือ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 
ได้หมดได้หมด ได้หมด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 
โอ้ยโอ้
เอ้ยมันไม่ตายโอ้โหที่ตาย
ย เจ้าลาก่อน แม่งเดินไถเลยไม่ยิงธรรมดาเลย
ยืนซูมทั้งวัน
damage ขาดว่ะ
ไอ้เหี้ยเอลสูกูแม่งห้าวจังว่าไม่กลับบ้านเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นมันวาร์ปกลับบ้านเลยเนี่ย
เอ้ย จิ้มไป
มันตายมึงมึงว่ามันจะตายเปล่าวะ
โป๊ะ เอาป่ะเห็นป่ะ
ไอ้แค่ติดคีปไอ้สัตว์
เฮ้ย ตัวนู้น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 
เฮ้ยมันมันใช้คอไปละ
โอ้ยชิบหายละ
โอ้ยเย้
ชิบหายแล้ว skill หมด
ยิงยิงยิง
ยิงยิงซูมซูม
เอลสู กูตายกูตายกูตายอ่ะ
ซูม ซูมซูมซูม ซูมเร็วซูมเร็ว
เอลสูแกทำอะไรของแก
damage โคตรขาดอะเร็วมาก
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยจิ้ม
เฮ้ย เอ้
หัว
ย
จิ้มหัวไง
เอลสู
จิ้มหัวไง
ตั้งแถบหน่อยลูกเอลสูมึงไม่ตั้งแถบ
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยล่างเร็วไปช่วยล่างเร็วช่วยล่างเร็ว
เลย skill แถบมึงมีนะ โอ้โอ้ยโอ้ย
ช่วยล่างเร็ว ช่วยล่างเร็วล่างโดนล่างโดน ล่างโดนล่างโดน ไอเตอยู่ไหนวะ
เอลซูครับ
ไอเตอยู่ไหนวะ เอ้าไอเตหาย ไอเตโป
โอ้จริง
ร้อย
รอมูหลาดเข้ามาเนี่ยกูรอมูหลาดเข้ามากูจะได้แบบล็อกทีเดียวเลย
ได้ได้ได้ รอมูลาดเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันกลับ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
กลับมันกลับ
มันมันเล็งเออได้อยู่มันเล็งคีฟมันเล็งคีฟ
นี่เนี่ย
เล่นโดนอะเล่นโดนอะเล่นโดน
เล่นอันเล่นเอ้ยจังหวะนี้อันเล่นจะ
เล่นวันนี้อะเล่นวันนี้อะไรจะสวนโอ้โห
อันเล่น โอ้ ไอ้เหี้ยมันดูดเลือดเลยเนี่ย
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชิบรับรับ
เฮ้ย
อุ้ยรับโคตรเท่
ฮายาดันป้อมฮายาดันป้อมทุกคนฮายามันดันป้อม
ตีบ้าน อย่าดัน ชิบหายละ เรียบร้อยออกไปคลิปนี้ไม่สวยแล้วว่ะ
ไม่สวยตั้งแต่เอลสูแล้วที่กูบอกอ่ะ
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านใหม่ก็ได้เดี๋ยวกูกดยกเลิกอัดแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกินไปเกินไปกดยกเลิกอัดอยู่แป๊บนึงกดยกเลิกอัดอยู่แป๊บนึง
ถามว่ารูป ถามว่ารูปเกม
เกินไปเกินไป จิ้มอุ๊ยจิ้มไม่โดน
ยิงโดนเอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเออ นี่แน่ล็อก
สวย
ไม่ให้
สวยได้หมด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 
ไม่ เอาเร็วเร็วกูแทงกูแทงอ๋อ
เอาซูมเร็วซูมเร็วซูมเร็วเอา เอา
เอ้า โอ้
เออ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ผมตีผมตี
เอลสูทำไรเอลสูทำไรลูก เอลสูอย่าซูมอย่าซูมเดี๋ยวเป็นโดนยิงตายไอ้เหี้ยโอ้
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเร็ว
กลับบ้าน
กลับบ้าน มูหลาดพุ่งมาตายนะมูหลาดพุ่งมาตายนะ
เออเอ้ยมูลา
มูหลาดพุ่งมาตายนะ อุ้ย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 เราล้วงแล้วโอ้เราล้วงแล้วโอ้เราล้วงแล้วโอ้เราล้วง
นี่แน่โอ้ชิบหายแล้ว ไอเอลสู
อุ้ยซูม
คือเป็นปี
อย่างที่กูบอกไอ้เนี่ย
อุ้ยดูอันเลนออกของดิ
อุ้ย อะไร
โอ้ ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วคอนเทนต์ไม่ละเมิงไอ้สัตว์เขาคอนเทนต์ให้มึงไอ้สัตว์กูว่ารอทีมครบเถอะนะไอ้เหี้ยจริง
จบและคอนเทนต์เฮ้ยเฮ้ยฮาวจัดฮาวจัด ถึงบ้าถึงบ้า ถึงบ้า
ถึง
จิ้มอุ้ยจิ้มสองจิ้มสองโอ้ยจิ้มหมายโดนคอ โดนคอโดนคอ อู้เกือบตาย เอ้าเพื่อ อะไรวะ อะไรวะบาย
อะไรนะ
เห็นอเลนพิมพ์มาอะไรอะ
อะไรของมัน
อเลนพิมพ์ว่าเอ้าเพื่อ คืออะไร
เรียบร้อย
ไม่รู้มัน
เมาอ๋อ
เมา เอาแล้วเอาแล้วพ้วกกู
เอาแล ว เอาแล้ว
กูได้คอนเทนต์แล
ได้คอ้นเทนต์แล้ว
ว
เป็นเทนเทน
เรียบร้อยตีกันแล้ว ตีกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เออ
ที่ เออเราโดดเมื่อกี้เปล่าวะ
เออ
เออตายซะ
แก้ไหว
ตายซะ อะไรวะไป คุยคุยกับมันหน่อยดิ
เฮีย
เอ้ยโดนเวท
ช่างแม่งเฮียปล่อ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 ยให้แม่งไอ้เหี้ยคุยคนเดียวเลย
<laughs> เฮ้ย
แม่งอีกตัวก็ซูมทั้งวันอีกตัวนึงก็ออกไอ้เหี้ยเมนอันเลยไม่ถูกใจสิ่งนี้กูบอกเลยอะ
<laughs> ชิ้นต่อไปออกอะไรวะหน้าเฮ้ย อะไรออกอะไรวะหน้านะ
เอ้ย มีเกราะว่ะอย่าง
เมนอัน
อะไรออกอะไรวะหน้านะเยี่ยมไปเลยวิลกูส
ตึงอะ
อันเลยถูกใจ
อุ้ยเจ็บเจ็บ
<laughs>
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนลุม
ของอ่ะ
<coughs> ลอย เฮ้ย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 ชิปหายโดนคอ
เฮ้ย เฮ้ยมันจะคอมันจะคอ
โดนคอโอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ชิบหายแล้ว
อุ้ยล็อกสวยล็อกสวย
ทำสวยแต่ไม่มีใคร
ล็อกสวย
เรียบร้อยเรียบร้อย
<laughs> ล็อกสวยล็อกสวยแต่วันนี้แหละเอสุแต่วันนี้เอสุจะพลิกเกม วันนี้เอสุจะพลิกเกมเฮ้ยสองคู่หูไปลุย สองคู่หู <laughs> มาดูสองคู่หูนี้กันครับ อุ้ย เล่นไปแล้ว
ครับ
เล่นไปแล้วไป เล่นสู้แล้วเล่นเข้าแล้วโอ้โห
เฮ้ย
ไปเปล่าเอสุ
ไหน
มามา
จิ้ม โอ้โหไม่ตายสักตัว ซูมซูม ซูม
เอ้
เออ
ยไอ้ยิง
โอ้ย
ไม่ต้องซูมเลยไอ้เหี้ยอีกตัวก็ยิงไม่โดนไอ้สัส
ยี
ตัวก็ยิงไม่โดนอีกตัวนึงเอาสเปลไม่รู้มาแล้วของของก็อะไรก็ไม่รู้ด้วยไอ้เหี้ยกูไม่ไม่ไหวแล้วนะไอ้
หัวร้อนหัวร้อน สเปลหัวร้อน
อย่างชอบเลย เฮ้ยดูเอสุออกของดิ
โอ้ยยังไง มันขายได้ อะ
เอสุออกของ
นี่มันขายดาบสายฟ้าแล้วไปออกเขามีอ่านทำมาน่ะ
เอ้า
มันเน้นตีเร็วไอ้ โอ
จบแล้้ว มึงไปบอกมันให้ขายบอกเมื่อกี้
ไม่ได้บอกให้มันขายมึงบอกว่ามึงออกดาบสายฟ้ากับจอกชิ้นแรกเนี่ยนะ
โอ้โหโคตรแรง
แล้วไม่งไม่ต้องขายแล้วไปออกโอมี่อาร์ม What the fuck เหี้ย
รัดโอ้ย มีน่าจะเกี่ยวเอ้ยเกี่ยวไปแล้ว เกี่ยวไปแล้ว เกี่ยวไปแล้วเกี่ยวไปแล้ว อุ้ย
ไม่ไม่อะไรไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแรงเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย มันไล่แล้วมันไล่หมดแล้วมันไล่ไปแล้วมันไล่ไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้าจิ้มผิดทาง <laughs> จิ้มผิดทางเอ้ยมันจะสับมันจะสับ
เฮ้ยเหี้ย
มันจะสับหัว
อ้าวไอ้เหี้ยกูพุ่งบิดไอ้เหี้ยกู
เอ้ยเออเออ
บิดทาง เออ
กลางกลางดันกลางดันกลางดัน <laughs> ชิชิชิเอ้ยเฮ้ยโดนคออู้โดนคอ
นี่แน่ เฮ้ย
เดี๋ยวก็เอซูเอซู
อือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
ซูมอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอ้ยกีบเข้าเพื่อน กีบเข้าโอ้ กีบเข้าเพื่อน กีบเข้า ยุง
<laughs>
เรียบร้อย
เอ้ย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 
แทงไม่ทำอะไรเลยครับเอ้ย
ไม่ทำอะไรเลยจริงๆ
โอ้ยอเลนโดดอเลนโดดอเลนโดดแล้วอเลนโอ้เรียบร้อยละก่อย
เรียบร้อย
กูมีอะไรมาเล่าให้มึงฟังก่อนหน้าเนี่ยเจอผู้เล่นยิ่งกว่าผู้เล่นทางลาบคือผู้เล่นซอยจุเว้ย
อะไรวะมันซอยจุ
อเลนใส่จุ
เออสู่อ่าชิ้นที่สามที่มันออกอ่ะกูให้ทายว่าออกอะไร
ซอยจุเหรอเอาดาบขี้เหรอ
ซอยจุสำหรับมึงเลยไม่ใช่มันออก
ซอยโจ
Spear of Longinus
หล่อทำส้นตีนอะไรวะ
แล้วยิ่งกว่าคืออะไรรู้ป่ะแม่งมีสัญชาตญาณ fighter อยู่ในตัวไอ้เหี้ยหมอไม่กลับไอ้สัตว์แล้วก็ซูมไม่สนโลกมันก็จะบอกต่อ
อย่างตึง
damage ยิงมาเท่าไหร่แม่งก็ยืนซูมทั้งอย่างนั้นแหละแล้วอีกตัวหนึ่งอันนี้อันเล่นเปลหัวร้อนดาบสายฟ้าชิ้นแรกนี่สองน่าจะออกมูลาพอกูด่ามันเออมึงเปลี่ยนของกายดาบสายฟ้ากับไอ้กับไอ้จอกเกาะไปออกโอมี่อาร์ม
กูเป็นเมนาเลนกูกับหมันนะถ้ากูเป็นเมนาเลน
โอ้ยโอ้โหกูกูเล่นทั้งเกมเนี่ยกูแบบมันเคืองมันทั้งเกม
เจอเนี่ย
ไหนๆปายมันก็พูดว่าซอยจุแล้วครับ ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าซอยจุให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ